สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง WormFord นะครับวันนี้นะครับอยู่กับตั้มนะครับมารีวิวเจ้ารถกระบะที่คุ้มค่าที่สุดนะตอนนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Ford Ranger ตัว XLS นี่เลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็อย่างที่ตั้มบอกครับจะเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าราคาปกติเนี่ย 924,000 บาท แต่ว่าลดเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นเองครับและยังมาพร้อมกับขุมกำลัง 2.0 นะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และก็เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงด้วยนั่นเองทำให้นะครับมันเป็นกระบะเกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้มันมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับในส่วนของชุดแต่งอันนี้จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor นะครับซึ่งอันดับแรกก็เป็นส่วนของตัวกระจังหน้า Victor นั่นเองมาพร้อมกับไฟ mini light 3จุดครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะว่าอยากได้สีส้มหรือว่าสีขาวนั่นเองแล้วก็ในส่วนของแบบกระจังหน้าเนี่ยมันมีให้เลือก 4-5 แบบเลยจะมีทั้งตัว Victor แบบนี้นะครับแล้วก็มีกระจังหน้า FORD หรือกระจังหน้าแบบฟอร์ดใหญ่ๆเพื่อเพิ่มความเข้มแล้วก็จะมีกระจังหน้ารุ่นใหม่เป็นรุ่นเลนดอนนะครับที่มีการตัดสีน้ำเงินหรือสีแดงซึ่งอันเนี้ยลูกค้าสามารถ mix and match หรือว่าเลือกแบบได้ว่าชอบแบบไหนหรือว่าชอบกระจังหน้าแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนถัดไปในส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวชุดสเกิร์ตจากค่าย Victor นั่นเองในส่วนของค่าย Victor เนี่ยข้อดีคืออะไรคือไม่ต้องถอดกันชนเดิมครับเราสามารถสวมหรือว่าครอบเข้าตัวกันชนของเจ้าตัวรถเองเลยทำให้อะไรเราไม่ต้องถอดประกอบครับเราเบื่อเนี่ยเราสามารถถอดหรือว่าดึงในส่วนของสเกิร์ตออกมาได้เลยครับทำให้ไม่เสียของตัวรถนั่นเองแล้วก็ไม่ต้องไปดัดแปลงตัวรถให้เสียประกัน warranty นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวรังผึ้งขนาดใหญ่เหมือนเดิมทำให้การระบายอากาศเนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิมครับมันจะเพิ่มเรื่องของความสวยงามความเข้มของตัวรถแล้วก็ทำให้ดูแบบดูแล้วเราไม่เบื่อครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวสีเนี่ยเราสามารถทำสีได้นะอยากได้เป็นสีเทาด้านแบบนี้หรือว่าทำเป็นดำเงาให้ตัดกับตัวรถเนี่ยก็สามารถให้เราลองเขาเรียกดีให้ลอง create ได้ครับว่าใส่แบบไหนอ่ะจะเหมาะหรือว่าจะสวยสุดตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับผมถัดมาก็ไปชมกันต่อนะครับในส่วนด้านข้างก่อนจะไปด้านข้างก็ในส่วนของตัวไฟครับอันนี้จะมาพร้อมกับตัวครอบไฟแบบดำด้านนะครับมีคำว่า Ranger สีแดงก็คือเพิ่มความเข้มของตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับซึ่งในส่วนของความสามารถพิเศษของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยมันมาพร้อมกับความสามารถตัว Cornering Lamp ครับก็คือเมื่อเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟจะติดทางซ้ายแล้วเมื่อเลี้ยวขวาเนี่ยไฟก็จะติดทางขวานั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับในส่วนของด้านข้างจะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาดใหญ่ของค่าย Victor นั่นเองครับเพื่อรัดคู่กับตัวแม็กครับตัวนี้จะมาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นะครับผมเป็นก้านตัวก้านนี้จะเน้นเรื่องของโชว์เรื่องของตัวจานเบรกนะครับอนาคตเนี่ยเผื่อลูกค้าอัปเกรดในส่วนของตัวเบรกหรือว่าทำสีเนี่ยก็จะเพิ่มความเด่นของจานเบรกนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับตัวยาง All-Terrain นะครับจากค่าย Sumax ในส่วนของตัวยาง All-Terrain เนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายครับวิ่งถนนดินถนนดำหรือถนนต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเอาอยู่ทุกสถานการณ์แต่ว่าจะมีข้อติในเรื่องของอะไรเรื่องของเสียงนะครับเพราะด้วยความที่ดอกยางเนี่ยมันใหญ่พอดอกยางมันใหญ่เนี่ยเสียง เสียงบนถนนเนี่ยมันก็จะดังนิดนึง แต่ก็จะแลกไปด้วยกับ performance รถยนต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็พอเป็นขอบ 18 เนี่ยข้อดีคือในส่วนของแก้มยางอ่ะมันจะหนาทำให้ตอนขับขี่มันนุ่มขึ้นครับ แล้วเราสามารถลดเรื่องของแรงดันลมยางเนี่ยเพื่อขับลุย หรือว่าขับทางออฟโรดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะครับมาพร้อมปีกนกอิสระ 2 ชั้นขนาดใหญ่เหมือนเดิมครับ ก็ช่วยเรื่องของการขับขี่นะครับ การรับแรงกระแทกต่างๆครับทำให้เราเนี่ยขับขี่ด้วยความมั่นใจและปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าช่วงล่างจะเสียหายนั่นเองครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับหน้าตัวเบรกจะมาพร้อมกับหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ หลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับผม ถัดมาในชมกันต่อส่วนด้านข้างครับ ตัวนี้มีการติดตั้งคิ้วจากโรงงานมานะครับ ก็จะเป็นคิ้วทรงศูนย์เลย จะเข้ารูปกับประตูเป๊ะเลยครับผม แล้วก็ด้านบนอันนี้เรามีการติดราวหลังคามาครับ แต่ว่าต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ เราติดเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้ยึดกับตัวหลังคา ฉะนั้นแล้วเนี่ย จะเน้นเรื่องของความสวยงามอย่างเดียวใช้งานจริงไม่ได้ครับ ก็ระมัดระวังนะครับเผื่อบางทีลูกค้าเผลอเอาของไปวางเนี่ย มันอาจจะหลุดได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้จอดกับตัวรถนั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านล่างจะมาพร้อมกับตัวบันไดครับนี่ บันไดก็จะเป็นบันไดของ R เป็นออกจากโรงงานฟอร์ดนั่นเอง ก็คือมีการขัดลาย แล้วก็มีความแข็งแรงมาก ก็คือตอนเราเหยียบขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวมันงอครับ มันแข็งแรงมาก รับได้ประมาณเฉลี่ยประมาณเกือบ200กิโลเลยนั่นเอง ถัดมาก็ไปชมกันต่อในส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัว roll bar จาก Outlander มาครับ ก็ roll bar นี้จะเน้นเรื่องของการใช้งานครับ มีการตัดเป็นสีแดงของค่าย Outlander ก็คือเพิ่มความสวยงาม แล้วก็งาน fitting ต่างๆเนี่ยสังเกตไหมเนี่ย มันมีการเนี่ย ไอตัวงาน fitting เนี่ยเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ ก็คือมันจะมีเบ้าจาก liner กระบะของตัว Ford เนี่ยออกแบบมาโดยตรง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเจาะให้เสียตัวขอบกระบะครับ เราแค่ถอดไอตัวฝาครอบพลาสติกเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งในส่วนของตัว roll bar ได้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับตัวฝาครอบคำว่า FORD อันนี้เราสามารถเลือกทำสีได้นะ อยากได้เป็นสีดำเงาดำด้าน หรือว่าอยากให้ตัวอักษรเนี่ยมีสีอะไรเนี่ยสามารถทำได้ครับ ก็คือเราเล่นเล่นลายได้หมดเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี่ตรงโลโก้ฟอร์ดเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีสังเกตไหมมันจะมีกล้อง เจ้าตัว XLS เนี่ยมันมีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้ด้วย ซึ่งต่อเข้ากับจอกลางครับทำให้เราขับขี่ด้วยความปลอดภัยมากขึ้นตอนเราถอยหลังเนี่ยเราสามารถเห็นสภาวะแวดล้อมได้ชัดเจนนั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตั้มพาไปดูภายในครับว่าภายในตัวนี้เป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นกระบะที่คุ้มค่าที่สุดอย่างที่ตั้มบอกครับในราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนั่นเองนะครับผม ในส่วนของภายในนะครับอันดับแรกนี่ ข้างในของเจ้าตัว XLS เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันนะครับซึ่งเป็นเบาะหนังจากโรงงาน ข้อดีก็คืออะไรตัวเบาะหนังจะมีความทนทานมากครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าตอนใช้งานไปอ่ะตัวเบาะหรืออะไรมันจะยุบเพราะว่ามันติดตั้งจากโรงงานแอร์แบ็กก็สามารถทำงานได้ปกตินั่นเองนะครับผมไม่เหมือนกับตัวเบาะหนังที่เราไปติดตั้งเอง แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับจะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction พร้อมปุ่มเซตค่าต่างๆ หน้าจอจะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับโชว์การแสดงผลได้ชัดเจน แล้วก็จอกลางนะครับจะมาจอกลางพร้อมขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อกับ Android Auto หรือ Apple CarPlay ไร้สายได้เลย ใช้งานได้สะดวกสบายครับเพียงแค่กดสัมผัสนั่นเองนะครับผมเกียร์ก็มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ6 speed พร้อมโหมดขับขี่ 4 โหมดนะครับและที่สำคัญนะครับ ตัวเจ้าตัวรถ Ford ทุกรุ่นนะครับจะมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับตัว Ford Pass จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับตัวรถนะครับทำให้เราสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ สั่งสตาร์ทรถ สั่งล็อกรถ ปลดล็อกรถ และยังสามารถค้นหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านมือถือได้นั่นเองนะครับทำให้เจ้าตัวนี้บอกเลยว่า 799,000 เนี่ยออปชั่นขนาดนี้ครับซื้อเถอะครับคุ้มค่ามากนั่นเองนะครับผมและยังมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ด้วยนะครับหากลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับรถ Ford สวยๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อตั้มที่เบอร์โทร 0864486910 หรือมาเจอตั้มที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ตั้มทำคลิปดีต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปที่ตั้มลงด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ